The Play โดย Rainbow Flick ที วี Present งานประกาศรางวัล Dota ประจำปี สองพันยี่สิบสาม หรือรางวัลออสกี้ ฉบับของกูเองให้เสียงภาษาไทยโดย Rainbow Flick ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประกาศผลรางวัลแห่งวงการ Dota ทู ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะมอบรางวัลให้กับผู้เล่นที่เป็นแรงบันดาลใจ นวัตกรรม และความเป็นเลิศในทุกแง่ทุกมุมของเกม และรางวัลนี้มีชื่อเรียกว่ารางวัลออสกี้ เรามาเริ่มกันที่รางวัลแรก รางวัลออสกี้กิติมศักดิ์ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมจะมอบรางวัลกิตติมศักดิ์แห่งปีให้กับผู้เล่น Dota ที่ได้รับการกล่าวขวัญมากที่สุด และยังคงอยู่ในหัวใจของเราทุกคน คนนั้นก็คือ kuroky หรือพี่กี้ที่รักของพวกเรา เรามาทบทวนกันสักนิดครับว่าทำไม kuroky ถึงได้รับรางวัลนี้ ถ้าหากเราพูดถึงการเลี้ยงเลนราวนกเพนกวินที่ให้ความอบอุ่นกับลูกน้อย ใช่ครับ kuroky ไม่มี ถ้าหากเราพูดถึงการวอร์ดที่เปรียบเสมือนเวทมนต์หาตัวจับได้ยากจนดูเหมือนเป็นศาสตร์มืดลึกลับ ใช่ครับ kuroky ก็ไม่มี หรือถ้าหากพูดถึงการ call fight อันเฉียบแหลมประหนึ่งขงเบ้งบัญชาการอยู่เบื้องหลัง ใช่ครับพี่กี้ก็ไม่มีอีกนั่นแหละ ว่ากันว่าระดับความยากของเกม Dota นั้นจัดอยู่ในระดับที่ยากที่สุด และจะมีอีกระดับที่ยากขึ้นไปอีก ซึ่งน้อยคนนักจะได้สัมผัสมัน นั่นก็คือระดับความยากที่เรียกว่าระดับมีพี่กี้ในทีม นั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมพี่กี้ได้รับรางวัลออสกี้กิตติมศักดิ์ในฐานะบุคคลมีมแห่งปี ที่แม้จะไม่มีเหี้ยอะไรเลยแถมถ่วงอีกก็ยังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ อยู่ได้ไงวะ ดังนั้นเราจึงขอใคร่เชิญพี่กี้ ที พี ขึ้นมารับรางวัล ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับ kuroky ชายที่ทำให้พวกเราทุกคนยิ้มได้ทั้งในเกมและนอกเกม รางวัลผู้เล่นแห่งปีในแต่ละตำแหน่ง ตำแหน่ง carry สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ตำแหน่ง carry แบบที่ หนึ่ง ไม่มี สอง ต้อง yatoro ฮีโร่ pool กว้าง ฟาร์มไว ตัดสินใจเฉียบคม ฝากความหวังไว้ได้เสมอรับจบทุกอย่าง แถมปีนี้ได้ถ้วยใหญ่ สอง ถ้วยยังไงก็ให้เขาไปเถอะ ต่อมาเป็นตำแหน่ง mid lane มีผู้ท้าชิง สาม คนได้แก่ มิโกโตะ นิชา และ quinn สำหรับมิโกโตะก็ร้อนแรงในลิมาเมเจอร์ และก็ริยาดมาสเตอร์ครับที่ได้ เอ็ม วี พี ไป แต่เรื่องของ hero pool และความหลากหลายยังสู้อีก สอง คนไม่ได้ ส่วนนิชานั้นเข้าขั้นใกล้คำว่าสมบูรณ์แบบ ขาดอย่างเดียวคือเขาแพ้ quinn และทีมไกมินเกเดเตอร์ของ quinn และ quinn ก็เล่นได้อย่างสุดยอดและเข้ามาเปลี่ยนทีมไกมินเกเดเตอร์ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงให้ Mid Lane of the Year กับ quinn ในปีนี้ รางวัล Offlane of the Year ผู้เข้าชิงได้แก่เอสไซและคอนแลบถึงแม้ว่าคอนแลบจะสุดยอดมากๆ แต่สำหรับผมแล้วในปีนี้เขายังไม่ได้เท่าตัวตนเดิมของตัวเองด้วยซ้ำ ดังดีที่กลับมาแรงตอนปลายปี ส่วนไซกับเอสค่อนข้างคู่คี่ตัดสินใจได้ยาก ไซมี hero pool กว้างที่สุดในโลก ให้เล่นอะไรก็เล่นดีไปหมด ไม่มีจุดไหนให้ตำหนิได้เลย แต่ถ้าพูดถึงความเสถียรก็คงต้องยกให้กับเอสปีนี้เข้ามาแรงจริงๆ หลายคนบอก quinn แบก แต่ผมว่าเอสก็แบกพอๆกัน ด้วยความที่เลนแข็งฟาร์มไวทำให้อะไรๆมันก็ดูง่ายไปหมดสำหรับทีม จี จี นี่แหละคือเหตุผลที่เอสได้รับรางวัล offlane แห่งปี รางวัล Roaming Support แห่งปี ผู้เข้าชิงได้แก่เซฟ tofu คิว และบ็อกซี่ ตำแหน่งนี้ให้หลายคนเพราะว่ามีฟอร์มที่โดดเด่นกันหลายคน ของไทยเราก็อาจารย์คิว เล่น sup ตัวเปิดได้อย่างโดดเด่น จน yatoro ยังชม บ็อกซี่ก็สไตล์คล้ายกันแต่ว่าหลากหลายกว่า เหมือนได้ offlane อีกหนึ่งคนมาเพิ่ม tofu นั้นฟอร์มคงเส้นคงวาที่สุดในปีนี้แล้วสำหรับ sup สี่ เล่นดีเล่นฉลาดเล่นกันเข้าขากับเอส Impact สูง แต่ถ้าพูดถึง Impact แบบชัดเจนมากที่สุด sup สี่ of the Year ปีนี้ก็คงต้องยกให้กับเซฟ ทีมไม่มีตัวเคาน์เตอร์ Enigma ไม่เป็นไร เอา Keeper ออก Basher ตีหัวเอาก็ได้ หรืออัพเป็น Abyssal ก็ได้นะครับ Enigma เหงาเลยทีเดียว ตำแหน่ง sup ห้าแห่งปี ผู้เข้าชิงได้แก่มีโปสกาอินซาเนีย และเซเลริพูดถึงมีโปสกาก่อน เขาเป็น sup ห้าที่เล่นได้สมบูรณ์แบบมากๆ อัจฉริยะแห่งการวอร์ด เล่น support ตัว safe ก็ได้ เล่นตัวแบกก็ได้ ใครจะไปจด sup ห้ายุคนี้ดูมีโปสกาคนเดียวจบ ด้วยเหตุผลนี้แล้วอีก สอง คนแทบไม่ต้องพูดถึง ให้มีโปสกาไปก่อนเลยแล้วกันสำหรับตำแหน่ง sup ห้า of the year ส่วนอินซาเนียก็เป็นปีที่เล่นได้ดีมากๆ เซราลิก็เช่นเดียวกัน ทั้ง สาม คนมี hero pool ที่เป็นแบบเฉพาะของตัวเอง หรือจะเล่นฮีโร่ meta ก็ทำได้กันทั้งหมด แต่จุดตัดสินก็คือเรื่องวอร์ดของมีโปสกานั้นมันสุดยอดจริงๆครับ ผ่านผู้เล่นแห่งปีมาแล้ว ทีนี้ก็มาถึงตำแหน่งทีมแห่งปี แน่นอนครับว่าทีมสปิริตคือทีมที่คว้าแชมป์ ที ไอ สมัยที่ สอง รวมทั้งริยาดมาสเตอร์ซึ่งเป็น สอง รายการที่มีเงินรางวัลสูงสุด แต่เราจะปฏิเสธความสุดยอดและความเสถียรของทีมไกมินก a เดเตอร์ไม่ได้เลย แชมป์เมเจอร์ สาม สมัยติด และแชมป์อื่นๆอีกมากมายรวมทั้งรองแชมป์หรือถ้าไม่ได้แชมป์ก็มักจะได้เข้าชิง จนคนดูเบื่อกันเลยว่าเข้าชิงก็ไอทีมนี่อีกแล้ว ถ้าเป็นฟุตบอลก็กวาดทุกแชมป์แต่ไม่ได้ ยู ซี แอล ประมาณนั้นสำหรับตัวผมเองผมก็ให้ทีมไกมินเกเตอร์เป็นทีมแห่งปีนะครับ ใครอยากให้เป็นอย่างอื่นก็ไปลงในคอมเมนต์เอานะครับ ง่ายดีว่ะ จากฟอร์มที่สุดยอดของไกมินเกเตอร์ทำให้เกิดทีมใจสลายแห่งปี <laughs> นั่นก็คือทีมลิควิดไม่ว่าจะเข้าชิงยังไงนะครับ ยังไงยังไงก็แพ้และขยันเข้าชิงซะด้วยนะ คิดดูเอาคือกูเห็นหน้าทีมลิควิดกับทีมไกมินเกเตอร์ได้เข้าชิงกูใส่สกอร์รอได้ หลังๆนี่ไปกันใหญ่ไปแพ้ทีมสปิริตด้วย จนถึงขั้นผู้เล่นเองก็รับไม่ไหวครับพิมพ์ตัดพ้อกันลงไปในทวิตเตอร์รู้นะวิธีเล่น Dota ยังไงให้มันชนะเนี่ย แต่วิธีที่จะเล่นรอบชิงให้มันชนะนี่มันต้องทำยังไงวะ ก็นั่นแหละครับใจสลายบอยแห่งปี ต่อมาเป็นรางวัลดูโอแห่งปีเนี่ยก็คือ สอง คนที่เล่นกันได้อย่างเข้าขารู้ใจ ไม่พูดมากครับให้เอสกับ tofu ไปเลยก็แล้วกัน เพราะว่าทั้งสองคนนี้เล่นคู่กันมานานมากเลยครับตั้งแต่เอสเป็น carry tofu เป็น sup ห้าแล้วก็ย้ายคู่กันมาเป็น offlane อีก เรื่องเลนนี่หายห่วงเลยจะทำอะไรก็รู้กันไปหมด เราจึงไม่ค่อยเห็นเอสกับ tofu แพ้เลนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นฟันเฟืองสำคัญทำให้ทีมไกมินเกเรเตอร์เล่นได้อย่างสบายหายห่วง mid lane ก็เดินเกมง่าย support ก็ warp ซ้อนหรือว่าโลมมิ่งได้สบาย carry ที่เลนแตกมาก็ได้รับอานิสงส์เพราะว่า offlane มันรวยทุกเกม รางวัลต่อมากัปตันแห่งปี ที่แรกผมว่าจะตัดรางวัลนี้ออก เพราะว่า Dota ในสมัยนี้มันต่างจากสมัยก่อนเยอะแล้ว คุณสังเกตดูพวกกัปตันที่เป็นกัปตันยุคเก่าอ่ะแบบควบคุมทีมเบ็ดเสร็จ สั่งอะไรต้องทำมันอยู่ไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ยกตัวอย่างก็พี่ปี้พี่กี้ สาเหตุเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับกัปตันมากเกินไป หลายๆทีมเขาก็เลยช่วยๆกัน ไม่ว่าจะเป็นการ draft การ call เกมนะครับ หรืออย่างการพูดปลุกใจเหมือนเซฟอะไรอย่างนี้มันก็ไม่มี two side ให้ดูอ่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่าหลังบ้านมันเป็นยังไง อยากให้เป็นใครแชทก็ลองพิมพ์มาแล้วกัน ไปกันที่รางวัลต่อไปครับ รางวัล character ยอดเยี่ยมแห่งปี อันนี้มอบให้กับผู้เล่นที่มีบุคลิกโดดเด่น ไม่เกี่ยวว่าจะเล่นเก่งเล่นกาก ผู้เข้าชิงก็ได้แก่เซเบอร์ไลท์เพียวและ เอ็ม ซี ถ้าพูดถึงบุคลิกตลกเฮฮาในบทสัมภาษณ์ หรือการออกกล้องในแต่ละครั้งก็คงต้องให้เซเบอร์ไลท์ส่วนบุคลิกมั่นใจเด็กเปรตจองหองก็ต้องให้เพียว หรือน่ารักอบอุ่นเป็นกันเองก็ต้องให้ เอ็ม ซี แต่ส่วนตัวผมว่าบุคลิกที่โดดเด่นและต่อยอดได้จริงๆ ก็ควรจะให้เซเบอร์ไลท์ทั้งตลกเฮฮาน่ารักขึ้นสัมภาษณ์แบบปันๆ มันเป็น character แบบที่คนดูและก็สปอนเซอร์ต้องการ ก็ให้เขาไปแล้วกันครับสำหรับตำแหน่งนี้ รางวัลต่อไปเป็นรางวัลใหญ่สำหรับช่องเรา เรียกว่ารางวัลขวัญใจนักชกแห่งปี แค่ชื่อก็น่าฟังแล้ว ขึ้นชื่อว่านักแข่ง Dota มันก็ต้องโดนชกเป็นของธรรมดา แต่มันจะมีบางคนที่โดนชกอยู่บ่อยๆ ซึ่งไม่ว่ามันจะทำอะไรมันก็โดนชกอยู่ดี ซึ่งถ้าจะให้พูดชื่อทั้งหมดนี่ยาวเลยนะครับ ก็อย่างเช่นใครดีล่ะ คิสลิส ลอเรล ลู่ อาร์ติซี่ ดีเอ็ม ไดลาโช มิกเก้ แต่เรามาตัดกันให้เหลือเฉพาะตัวตึงกันดีกว่า คนแรกผมให้ยูรากิ ด้วยความที่ผีเข้าผีออกเล่นดีบ้างไม่ดีบ้าง ทำทรงเหมือนเล่นได้หลายตัว แต่บางตัวแม่งก็เล่นไม่เป็นหรอก ได้เอจิตมาก็ตายโง่ๆ ยิ่งเล่นยิ่งแย่ กูว่าแม่งตอนแรกยังเล่นเก่งกว่านี้อีก ก็ไม่น่าแปลกใจที่จะโดนชกอยู่ตลอด แต่แชทก็ชอบถามเสมอว่า เมื่อไหร่ โอ จี จะเปลี่ยน carry สักทีครับ แต่มันก็รอดตายมาได้จนถึงทุกวันนี้ คนต่อมาก็คือ kuku เรียกได้ว่าในปีก่อนนี้แทบจะหายไปจากสารบบแล้ว เพราะว่าผลงานไม่ดีเอาซะเลยนะครับ เลยไม่ค่อยมีบท แต่มันมาอยู่ใน list นี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องทำอะไรมันก็โดนชก คุณต้องลองไปดูช่องแชทภาษาอังกฤษ ใครเลือกวีนอมมานี่มาแล้วคูควยแมนเซอร์ หรือถ้ามีใครเล่นพลาดมันก็จะพิมพ์กันว่าอิดคูควยฟอ สรุปว่าไอ้คำว่าคูควยที่คนไทยมันตั้งมาด่า kuku เนี่ย มันกลายเป็นคำระดับสากลไปแล้วนะเว้ย คนต่อมาเป็น carry ชาวไทยขวัญใจนักชก ก็คือ 23savage อันดับแรกที่โดนชกเพราะว่าเคยอยู่กับทีมปีนอยหลายทีม พอแพ้มันก็จะมาโทษคนที่ไม่ใช่ปีนอยก่อนเพื่อนนี่แหละ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือมีเรื่องกับปีนอยแล้วก็ด่าปีนอยกันไว้เยอะ บางคนก็รอชกมันเฉพาะตอนเล่นพลาด อันนี้ก็ปกติครับ carry ต้องโดนกันทุกคน เอาเป็นว่าไม่ลงลึกไปกว่านี้แล้วกัน เดี๋ยวมันตึง ให้รู้แค่ว่าโดนชกบ่อยเป็นอันดับต้นๆ เอาละทีนี้ก็มาถึงขวัญใจนักชกแห่งปีตัวจริง เชื่อว่าทุกคนก็เดากันได้แล้วล่ะว่าใคร คุณไม่ต้องทำอะไร คุณแค่เป็นพี่กี้ คุณก็โดนด่าแล้ว แต่คุณเชื่อผมหรือเปล่า คนส่วนใหญ่อะไม่อยากให้พี่กี้ทำอะไรเว้ย มึงไปพักบ้างเถอะมึงได้เวลาพักแล้ว มิราเคิลก็พักแล้วปีนี้ จี เอช ก็พักอีก ทำไมพี่กี้กูฟิตจังวะ rank ก็ไม่ค่อยลง ไม่ค่อยขยันซ้อม ไม่ค่อยมีอะไรทั้งนั้น แต่ขยันเล่นเหลือเกิน แต่บอกไม่ลง rank ไม่ได้แล้วนะตอนนี้ วีฮาบอกว่าพี่กี้แอบลง rank อยู่ แต่กูว่ายิ่งหนักกว่าเดิมอีกรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่ามันแปลว่าพี่กี้ไม่ติด leaderboard เว้ยหนึ่งพันอันดับแรกอ่ะพี่กี้ไม่โดนหาเจอ แสดงว่าระดับฝีมือของพี่กี้ในตอนนี้แม่งต่ำเตี้ยหมาเลียตูด เก่งอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องหาสปอนเซอร์เนี่ย nigma ผลงานก็ไม่มีมันไปหลอกคนมาสปอนได้ยังไงวะ พอแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปชกพี่กี้ รางวัลต่อมาเป็นรางวัล return แห่งปีครับ ก็มอบให้สำหรับคนที่พักหรือว่า retire แล้วกลับมานะครับสำหรับในปีนี้คงเป็นใครไม่ได้นอกจาก สาม สหายในทีม a s h r a ก็คือซอมนัทชาลิตแล้วก็ เอฟ วาย ซอมนัทประกาศเลิกเล่นทันทีหลังจากจบ ที ไอ สิบเอ็ด แต่ก็ทำทรงเหมือนว่าอยากจะกลับมาเล่นอยู่ตลอด จนได้ฤกษ์งามยามดีกลับมาเล่นตอน Major สุดท้าย พร้อมกับชาลิตแล้วก็ เอฟ วาย ส่วนผลงานโดยรวมคงต้องบอกตามตรงว่า ดีกว่าทีมจีนหลายๆทีมในช่วงเวลาเดียวกัน จะเป็นรองก็แค่ แอล จี ดี เริ่มด้วยการผ่านเข้าไปเล่นบาหลี Major qualify ผ่านไปเล่น ที ไอ และจบด้วยอันดับที่ สี่ ใน ที ไอ ไอคนเก่งๆแม่งดันเลิกเล่น ไอคนอย่างพี่กี้ทำไมมึงไม่เลิกสักทีวะ เห็นไหมกูให้อันดับหนึ่งพี่กี้เพราะอะไร ยังอุตส่าห์แวะมาชกพี่กี้ได้อีก รางวัลต่อมามีชื่อว่ารางวัล fail แห่งปี ผู้ที่ได้รางวัลก็คือ ยี่สิบสาม savage รางวัลนี้แทบจะนอนมาครับ เพราะว่ามันกลายเป็นมีมระดับโลกในช่วงข้ามคืนไปเลย เรื่องของเรื่องคือในเกมระหว่างทารอนกับทีมลิควิดริยาดมาสเตอร์เกมตัดสิน ยี่สิบสาม savage จับมอฟฟิงแบกเกมอย่างหนักมาก และกำลังจะได้รับชัยชนะ ในจังหวะที่ทีมทารอนมั่นใจอย่างสุดขีด รุมตีบ้านของทีมลิควิดอย่างหนัก ยี่สิบสาม savage ก็ได้ลุกขึ้นมาเปิดเพลงติ๊กชิโร่ออกมาเต้นกำลังดีใจอย่างสุดเหวี่ยง โดยหารู้ไม่ว่าไซได้แอบไป warp ตีป้อมของทีมทารอน กว่าจะรู้ตัว ยี่สิบสาม savage ก็โดนตัด warp และไซก็ตีป้อมแตกไปในที่สุด และด้วยเหตุนี้เอง จึงยกให้ไซเป็นแบก of the Year ไปด้วยเช่นกัน ต่อมาเป็นรางวัล Match of the Year ส่วนตัวผมให้เป็นเกมทารอนกับทีมสปิริตในลิมาเมเจอร์เกมที่ สาม แค่เห็นฮีโร่ก็น่าดูแล้ว collab แมกนัส yatoro เทเลเบรดสองตัวแชมป์ ที ไอ ของทีมสปิริตของทารอน ยี่สิบสาม เป็นเฟเลตวอยมิกโตเอมเบอร์ jabz เอ็น พี คิวเป็นทัส และโอลี่ก็เป็นไซเลนเซอร์ เรียกได้ว่า signature มาครบ ห้า ตัวเลย รูปเกมของเกมนี้สูสีมากๆ คู่คี่กันมาพักใหญ่แต่ก็เป็นทีมสปิริตได้ Aegis ไปก่อนสปิริตได้เปรียบขึ้นตีบ้านทารอน แต่ทารอนก็อาศัย buyback พลิกกลับมาได้ พอกลับมาได้ก็โดน collab แมกนัสเล่นไปซะหลายรอบ พลิกกันไปพลิกกันมา ทารอนมักชนะ teamfight แต่ทีมสปิริตก็เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆ แต่ด้วยการ buyback แบบอัจฉริยะ และการ chrono แบบไร้ทางต่อต้าน รวมทั้งกลยุทธ์ที่ปล่อยกันมาแต่ละเม็ด เรียกได้ว่าทั้งสองทีมมีอะไรก็งัดกันมาใส่จนสุด มันจึงเป็น Match of the Year สำหรับผมในปีนี้ รางวัลต่อไปมีชื่อว่า Best Story of the Year ดราม่าที่สุดแห่งปีนี้ก็คือเป็นดราม่าระหว่างทีม a s h e r กับทีม BetBoom เริ่มจากการที่ทีม BetBoom ถูกจับได้ว่า stream snipe แม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ในที่แรกผู้จัดจะลงโทษโดยปรับเวลา draft ของทีม BetBoom นั่นก็หมายความว่าทีม BetBoom จะชนะ แล้วทีมทันดราจะเป็นทีมที่แพ้ แต่ผู้จัดก็เกิดเปลี่ยนใจในคืนนั้น เลยปรับให้ทีม BetBoom ตกลงไปในสายล่าง ซึ่ง BetBoom เองก็ขอให้ปรับแพ้แค่เกมที่ สอง ได้หรือไม่ สุดท้ายผู้จัดไม่ได้ให้คำตอบ แต่ก็ไปโพสต์ลงว่าทีม BetBoom ตกลงสายล่างแทน ไม่เพียงเท่านั้นเพียวที่เป็นต้นเรื่องยังถูกแบนออกจากทัวร์นาเมนต์อีกด้วย นั่นทำให้โตลอนโตโตเกียวถึงกับเดือดดาลและพิมพ์ลงไปในช่องแชทระหว่างทีมแอชเชเรกับทีม BetBoom ว่า เฮ้ย พวกมึงกลัวเหรอวะ กลัวเจอแบบ ห้าห้า สินะ ก็เลยให้แอดมินแบนเพียวไปอ่ะใช่ไหม ซึ่งทีมแอชเชเรก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร สาเหตุเพราะว่าพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เก่ง ภายหลังพวกเขาเองก็ได้มาเปิดเผยว่า จริงๆ พวกเขาเองก็ไม่ได้อยากเจอกับ BetBoom หรอกทำไมต้องให้แบนเพียวด้วย เพราะว่าพวกเขาใช้เวลาทั้งคืนในการศึกษากลยุทธ์ของทีมทันดราแต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆแอดมินก็ตัดสินให้ทีม BetBoom ตกลงมาในสายล่าง พวกเขาเองก็ปฏิเสธที่จะแบนเพียว และให้แอดมินปฏิบัติตามกฎของ rulebook แทน เหมือนดราม่าจะจบแค่นี้แต่มันยังไม่จบครับ เพราะว่ามันไปต่อกันใน ที ไอ ทีมแอชเรมันโดนด่าอยู่ฝั่งเดียวมันก็แค้นสิ ตอนที่แอชเรเขี่ย BetBoom ออกจาก ที ไอ ก็เลยพิมพ์ all chat ด้วยเครื่องหมายอะไรเอ่ย แค่นั้นแหละ ร้อนไอ้เหี้ย ก็เลยมาเดือดร้อนท่านไดรัชโย ต้องมาแก้แค้นให้ BetBoom อีกต่อนึง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาหรอกอยากมีบท นั่นแหละครับก็คือ story ยอดเยี่ยมของปีนี้ รางวัลต่อไปมีชื่อว่า No Impact แห่งปี ซึ่งมีผู้เข้าชิงอยู่ สาม คนได้แก่ คนแรก ดี เอ็ม ดี เอ็ม ได้เข้ามาแทน เอ ที เอฟ ในตำแหน่ง offlane ของทีม โอ จี พร้อมกับความคาดหวังว่า โอ จี จะสามารถแก้ไขปัญหา hero pool ของ offlane ได้ แต่สุดท้ายแม่งเอามาเล่น Venomancer Undying แล้วก็ Ogre Magi สาม ตัวหนำซ้ำยังต้องมาเจอไทก้าเวอร์ชั่นไทกี้ ใครมันจะเล่นออกวะ คนต่อมาก็คือมิกเก้ ถึงแม้ว่ามิกเก้จะเป็น top carry ของยุคนี้ เล่นตัวยิงไกลเล่นตัวทำเกมได้ดี แต่พอมาเป็น meta hard carry จริงๆ มิกเก้กลับทำได้แย่มาก ไว้เราจะรอวันที่เขากลับมาก็แล้วกัน ส่วนวันนี้ no impact ไปก่อน ส่วนอันดับหนึ่งด้าน no impact ผมคิดว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนกัน คนที่ฟาร์มป่านานที่สุดคนแรกคุณคิดถึงใคร คนที่เพื่อน def บ้านแต่ตัวเองยังฟาร์มต่อคุณคิดถึงใคร คนที่ฟาร์มจนเสร็จแล้วออกมาแบกเกมไม่ได้ คุณคิดถึงใคร แล้วคนที่มีเงินตั้งมากมายแต่ไม่ออก บี เค บี คุณคิดถึงใคร ผมเชื่อว่าหลายคนก็คิดถึง อาร์ ที ซี เหมือนกัน นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้รางวัลนี้ รางวัลต่อมามีชื่อว่าลูกรักแห่งปี เป็นรางวัลที่มอบให้กับใครก็ได้ ที่รู้สึกว่าเป็นลูกรักของทีม คนแรกผมยกให้คิสลิตไม่รู้ว่าปั๊ปปี้ติดใจอะไรกับเด็กคนนี้ ถึงอยู่รอดมาตลอด ไม่ว่าปั๊ปปี้จะเปลี่ยนทีมไปกี่รอบก็ตาม คิสลิตคือ carry ของเขาอยู่ตลอด จนนิชาบอกว่าไม่ไหวละขี้เกียจแบก carry ย้ายไปทีมลิควิดดีกว่า คนต่อมาคือคอแดนจากทีมบลีดถือว่าเป็นเด็กที่น่าสนใจทีเดียว เพราะว่าอายุยังน้อยแต่ก็สามารถเล่นระดับ pro scene ได้ แต่ณปัจจุบันก็ยังไม่ได้เก่งถึงขั้นว่าจะสามารถก้าวมาเป็น mid lane ระดับโลกในเร็ววัน อาศัยว่ามีเชื้อชาติเดียวกับเจ้าของทีมก็เลยเป็นลูกรัก และลูกรักคนสุดท้ายก็คือยูรากิ เอาสั้นๆแล้วกันเพราะว่าพูดถึงยูรากิไปบ้างแล้ว ส่วนตัวแล้วเรายังเห็นยูรากิแบกเกมได้อยู่ แต่ปัญหาจริงๆของเขาก็คือการตัดสินใจที่ไม่เฉียบขาด หลอนบ่อยว่างั้นเถอะ ทุกวันนี้คนยังงงอยู่เลยว่าทำไมเตะแอมมาแล้วเก็บยูรากิ แต่สำหรับรางวัลนี้แล้วอันดับหนึ่งผมคงยกให้คิสลิสซะมากกว่า เพราะว่าเปลี่ยนผู้เล่นหลายรอบแต่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม รางวัลต่อไปรางวัลเด็กเคี้ยแห่งปี เกมหมากับเด็กเคี้ยเป็นของคู่กัน ถ้าเป็นปีก่อน เอ ที เอฟ คงนอนมาแบบไม่ต้องสงสัย เพราะว่าหาเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านได้ทุกวัน แต่สำหรับปีนี้ก็คงต้องยกให้กับไอเพียวไอเด็กเคี้ยหรือจะเรียกว่าเพียวสึเพียวแซดก็ได้ ปีก่อนวาดรูปตัวแซดลงบน minimap จนทีมตกรอบ เพราะเหมือนเป็นการสนับสนุนกองทัพรัสเซีย ในงานที่ชาวยูเครนเป็นคนจัด มาปีนี้แม่งเปิด stream ช่องถ่ายทอดสดระหว่างแข่ง ถึงแม้ว่าจะดูแค่แว็บเดียว หรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจอะไรก็เรื่องของมัน แต่กรรมการตัดสินว่าปรับแพ้ และปรับให้ไอเพียวโดนแบนจากทัวร์นาเมนต์นั้น
ไอ้เพียว ไอ้เด็กเหี้ย
และรางวัลสุดท้ายที่เราจะมอบให้ในวันนี้ มีชื่อว่ารางวัลพี่ชายแห่งปี มีเข้าชิงด้วยกัน สาม คน นั่นก็คือพี่กี้ kuroky ที่เป็นพี่ชายของพวกเราทุกคน ได้ข่าวว่าพี่กี้ดูแลน้องๆในทีมดีตลอด นอกสนามพี่กี้ดีทุกอย่าง แต่ในสนามอย่าให้พูดถึงกูเครียด คนต่อมาก็คือ เอ็ม ซี ถึงแม้ว่า เอ็ม ซี จะอยู่กับทีม nigma แต่บทบาทพี่ชายของเขานั้นไม่ได้อยู่กับทีม nigma ครับ แต่เป็นทีม โอ จี ในระหว่างที่ถูกยืมตัวมาเล่นกับทีม โอ จี เอ็ม ซี แสดงออกถึง character ที่อบอุ่น เป็นกันเองขี้เล่นน่ารัก ซึ่งกูไม่เคยเห็นเลยตอนมาอยู่ทีม nigma จำได้แต่ตอนทำหน้าตึงๆตอนพี่กี้บอกให้เล่นเหมือนเซฟอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ บี ซี เอ็ม ที่เป็นชาวบัลแกเรียด้วยกัน เอ็ม ซี บอกว่าแอบมองและเอาใจช่วยน้องคนนี้อยู่ตลอด จนแฟนๆทีม โอ จี เองก็อยากให้ เอ็ม ซี มาอยู่กับ บี ซี เอ็ม ด้วยเช่นกัน แต่สุดท้ายก็แยกทางกันไป และเมื่อพูดถึงพี่ชายแห่งปีจะขาดคนนี้ไปไม่ได้ นั่นก็คือ jabz หรือตาแจ๊ดของเรานั่นเอง ในสายตาคนต่างประเทศแล้ว jabz เป็น offlane แปลกประหลาดคนหนึ่งที่ไม่ค่อยจะเล่นตาม meta สักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเป็นคนไทยคุณจะรู้ว่า jabz เหมาะกับตำแหน่งพี่ชายแห่งปีจริงๆ ในเกมเขาเป็นกัปตัน นอกเกมเขาคอยสอนน้องๆจากประสบการณ์ที่เขามี ส่วนในชีวิตจริงเขาคอยสอนน้องๆเกี่ยวกับอบายมุขทั้งหลายแหละ ใช่หรือเปล่า อันนี้ต้องให้ jabz confirm กู save ตัวเองไว้ก่อน ในจังหวะที่น้องๆเล่นพลาด พี่แจ๊ดคอยปลอบประโลม ถ้าถูกศัตรูไล่ล่า พี่แจ๊ดจะเสียสละแทนคุณ เหมือนกับอิทาจิที่เสียสละให้กับซาสึเกะ แต่ของเราเป็นอิทาแจ๊ดกับซาซึเวตนั่นแหละครับคือพี่ชายยอดเยี่ยมของเรา เอาละคลิปนี้ผมว่าน่าจะยาวเกินไปแล้ว ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าหากชอบใจมากๆ ก็อย่าลืมปุ่ม Super Thanks สามารถ donate ค่าน้ำเก๊กฮวยกันเข้ามาได้ ผมสัญญาว่าเงินที่ท่าน donate เข้ามา จะถูกนำไปซื้ออบายมุขทั้งหมดเลย คลิปจะได้ออกมาไวๆ ไว้เจอกันใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ